โอเคก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ใน Let's Play ของผมอีกแล้วนะครับ เริ่มต้นชีวิตใหม่ปัญญาอ่อนนะครับ ก็ เริ่มต้นชีวิตใหม่โดยไม่เป็นทางการนะ ก็การเริ่มต้นชีวิตใหม่ครั้งนี้ผมก็จะมาหาขุดแร่กันนะครับ ก็เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะที่ผมจะอัดในวันนี้นะครับ เป็นวันแรกนะฮะ เป็นครั้งแรกแต่ เอส ซี Pro รุ่นใหม่ออกมาแล้วฮะ หนึ่งจุดศูนย์จุดห้า ครับ เกมผมก็ได้ทำการดาวน์โหลดแล้วนะครับ ซึ่งผมไปหาตกปลามา โชคดีเกินฮะ ก็เลยได้ปลามานะ แต่เล่นล่วงหน้าไว้ก่อนก็ขออภัยนะครับ เพราะว่าผมโปรแกรมอัดคลิปมัน มัน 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 มันกากนะ อย่านอน โอเคแล้วก็ยังยังยังจะอัดต่อนะ ไอของเฮ้ยนี่ยังไม่เก็บยังไม่เก็บยังไม่เก็บนะ เอาของที่มันจำเป็นไปนะฮะ ของอะไรไม่จำเป็นห้ามไม่ต้องเอาไปนะ เอาไปเฉพาะของที่จำเป็นนะอาหารก็ต้องจำเป็นนะ อาหารในส่วนที่เหลือนี่เก็บไว้
เอาไปไหน
ไปตายมั่งทุย อีเก็บเอาเหล็กไปด้วยนะเอาไว้ทำการต่อตัว หื
เรียนไปด้วยดิ
ไปแล้วนี่ ไม้ก็สี่สิบเก้า เตรียมที่จะไปแล้วนะ แรกแล้วก็ขอต้องปลูกต้นอ้อยแป๊บนึงนะ ผมจะเรียกเป็นภาษาไทยผมจะไม่เรียกเป็นตัวอังกฤษนะ เรียก ไปหาเหมืองกัน อยู่กันไปเรื่อยๆอยู่กันตลอดไปอยู่กันตลอดไป อืม เออกล่องครับติงตองโอ้เดี๋ยวพี่จะ กินไม่ขนมติดมือ กินขนมติด หอม ฉันชอบกินขนมกลิ่นเหม็นๆนะปลาลงปลาร้า กินหมดนะ ขอให้มันเป็นของกินนะ อู้ไก่มีเงาด้วยไก่ติงตองเอ้ย ไอตัวเต็มผมก็ยังอุ้ยไอตัวเต็มผมโหลดมาแหละแต่ผมลบออก ผมจะเล่นบิวห้ากับนายวาคิมเขาแต่นายวาคิมเขาไม่มีมาครับแล้วผมทำการขโมยแอบเปิดโทรศัพท์เขาแล้วก็ ลบทิ้งอะโปรแกรมสีส้มนะ อาร์ พี เอ พี ที โอ แล้วก็ อีกหลายโปรแกรมนะ
สามเก้าเก้า
สี่สามก็เก้าผมก็ลดนะฮะเอ้ยลบไอ้บ้า เออเป็นบ้านชั่วคราวได้อย่างเงี้ย เออติงตอง ไปหาถ้ำอยู่ ใครกรีดวะ อ่าครับเด็กแว้นครับ เด็กแว้นคนงามฉีดสกอยเช็ดขัดไฟไฟถุย ปากแดงอิตาลี ปากคาบฟีโนตอีไมทอตีเฮ้ยร้องมัวเลยกูทุ โอ้ ว้าว
เด็กแก๊งสองแก๊งเลย
ส่งแก๊งนะฮะมันเป็นแก๊งผู้หญิงกับแก๊งผู้ชายมันขี่รถหน้าบ้าน ไม่ต้องสนใจมันนะ มันอยากโชว์ครับมันอยากโชว์นมครับ มันโชว์กระโปรงเปิดครับมันเบิ้ลรถครับ เด็กๆอย่างเรานี่มันไม่ต้องไปดูนะมันจังไรต่อสุขภาพ ไม่แหลกว่ะ อืมต้องแดกอย่างนี้ เออเจออาหารเอาไปด้วยก็ได้ อู้เตียงนอนเราไม่ได้ไปหรอก เฮ้ยอาหารเรามีเดี๋ยวนะ หาทำก่อนมันจะมืดแล้วนะ วิ่งก่อนดีกว่า วิ่ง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 โอ้ยแหลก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 กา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 ก แหลกเบยแหลกเบย วายทำติงตองเลย
แต่
เออ แล้ววิธีทางกลับเหรอวะ
แต่โอ้ no no
เฮ้ย กูลืมจำไว้ว่ะ
บ้าน
เฮ้ยฝนฝนตกมองทางไม่เห็นนะก็ขออภัยด้วยนะครับ
บ้าน
เฮ้ยต้องรีบต้องรีบละมืดละ ชิบหายแล้ว
บ้าน
เฮ้ยไม่ได้เดินมาไกลเลย
จากนี้
อืม
บักจะมีมี
เรายังไม่ทำอะไรเลย
บักผี
คีนะ ฉีก น้ำเหมาะกระจุย
น้ำมูกหัก
ฉีก น้ำมูกกระจุยโอ้มันก็ไม่ต้องไปฟังนะ มันมันเป็นคำพูดของไอ้เพชรผีบ้านะ มันชอบพูดนะมันผีบ้าฉีก น้ำมูกกระจุย ฉีก น้ำมูกกระจุย อุ้ยเดี๋ยวเราจะมาแจก map พอเล่นไปถึง part ที่ห้าสิบหกสิบ แจกแม่งเลย map เนี่ย อัดสักสิบนาทีก็พอแล้วเนาะ อัดเยอะไม่ได้อะ
นะ หรือ
อัดเยอะไม่ได้อัดอัดเยอะแล้วมันก็จะเอาคลิปลงอะเอาคลิปลงช้ามากอะ ก็ว่าจะเอา เอส ซี อัพเอ้ยกะว่าจะเอา อาร์ อี ซี อัดแล้วนะท่านผู้ชมครับ แต่ R R E C โทรศัพท์ผมไม่รองรับ มันขี้กากอะโทรศัพท์ ซื้อมา เก้าร้อยกว่าบาทนะ ถุย เก้าพันเก้านะ เกือบจะหนึ่งหมื่นนะ แบงค์พันเก้าแบงค์อะ ราคา กาก ว้าวนึกว่าอะไรมันสะดุ้งหมด เออ ฉีกเอ้ย น้ำหมูจุ้ย แม่งเอ้ยเอามันจะกูตื่นหมด เออ ฮอตสี่สิบอันใช้อะไรได้วะโยนทิ้งใช่ไหม ได้แตก แตก น้ำมูกจุ้ย โอ้นี่คือวิธีการขุดถ้ำแบบดิ่งนี้ดิ่ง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 ตะดิ่ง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  จังซีมันต้องถอนอะจังซีมันต้องถอนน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 อน ขุดดิ่งต้องไปเรื่อยๆดิ่งไปเรื่อยจังสิสวง ดิ่งดิ่งดิ่ง ขุดลงไปจนกว่าจะเจอ เขาเรียกว่าอะไร diamond
เดมอนกับลาวฟิตเลฟสโตน
เป้าหมายของผมคือ redstone จังหวัด redstone ก็วันปีใหม่น่าจะมี ศูนย์จุดสิบสี่ ออกแล้วมั้งนะ เห็นเขาว่ากัน เห็นเขาว่า ศูนย์จุดสิบสี่ จะออกที่เดือนปีใหม่นะไม่แน่ก็ไม่ออกนะ เพราะว่ามันเป็นการคาดกันนะ การคาดเดานะ เดี๋ยวก็การคาดเดาไอ้บ้า เนี่ยลาวามันจะอยู่แถวนี้แหละ โอ้พูดถึงลาวาเฮ้ยเจอทองแล้วมึงเอากูขอได diamond เถอะอยากได้ diamond
อยากให้นักอาบน้ำ
อาบน้ำลาวาเอออาบน้ำลาวาทุย ไม่ดีไม่ดีมาก ก็จะมาสอนวิธีการปั๊มทองกันด้วยนะวิธีการปั๊ม เอ้ยแต่เราไม่ปั๊มดีกว่าเราเราเล่น Let's Play อัดคลิปไป เราไม่ปั๊มอะเราสัญญาว่าเราจะไม่โกงอะเวลาผมจะเล่นไหมครับผมก็อุ้ยเฮ้ยถ้าเกิดมันจะมาครบแก๊งอะ ขอเถอะมีทองเหล็กแล้ว มีเหล็ก มี emerald ถ่านหินน่าจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ redstone ข้างๆ diamond เออมันน่าจะอยู่ครบแก๊งนะถ้ามันมีแค่เนี้ย โอ้ผมโชคดีมากโอ้ลืมไป เออผมก็แปลกนะ โอ้โห เฟิร์สเมื่อกี้พี่เลเวลเท่าไหร่
สิบ
อืมเลเวลเยอะว่ะ เออตอนที่เล่น ศูนย์จุดสิบจุดห้า นี่มัน ใช้ pickaxe หินธรรมดาขุดไม่ใช่เหรอครับท่านผู้ชม ผมจำได้นะ จำได้แม่นยำนะหัวหัวสมองผมไม่ ไม่สะเทือนเหมือนกับในเฟิร์สหรอกฮะ อุ้ย redstone ฟังเสียงไม่ได้ว่าเสียงลาวาอยู่ตรงไหนนะ แบตก็จะหมดแล้วชิบหายเลย ผมก็เล่น เอส เอฟ นะ หมูวินนะ อุ้ยคลิปหน้ามาโปรโมตตัวหมูวินดีกว่า แต่เล่นเลดเพย์ เลดเพย์ค่อยเก็บเอาไว้เล่นทีหลัง เลดเพย์ก็ยังไม่อยากเล่น เริ่มเริ่มเริ่มต้นชีวิตเก่า ฟังเสียงลาวาไปด้วยนะ เราอาจจะเจอก็ได้ ถ้าเจอลาวาเนี่ยแม่ก็โชคดีเลย โหเลยสิบนาทีแล้ว โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ก็แล้วกันนะ กดติดตามกันเยอะๆ กดแชร์เลยก็ยิ่งดีทาง Facebook ทางไลน์อะไรเลยครับเต็มที่อินสตาแกรมอินสตาแกรมนะเราระบบไฮโดรลิกสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้ว โอเคสวัสดีครับกดไลค์ด้วยแหละเยอะๆด้วย